สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพามาทำอาหารไทยค่ะ จะพามาทำต้มยำปลาทูนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ขอเปลี่ยนเป็นปลาทูนะคะ ปลาค่อ ปลานิลกินเบิดแล้วค่ะ ปลาดุกนะคะ วันนี้เป็นปลาทูยาวต้มยำสไตล์ไทยๆค่ะ ใส่เห็ดลิ้นดำค่ะ อันนี้ก็จะมีผักชีกับใบผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือใบผักหอมเปรย์บ้านเฮาหรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ แล้วแต่สิเอิ้นค่ะพี่น้อง มะเขือเทศค่ะ รากผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็เราจะใส่มะขามเปียกนะคะ แล้วก็พริกผงค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นอาหารไทยเลยค่ะพี่น้อง เพราะบ่ได้ใส่ปลาร้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่เครื่องสมุนไพรเราลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชีค่ะ ที่จริงเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามีหอมแดงบุบๆใส่ลงไปนำสิแซ่บ แต่ว่าหอมแดงยังบ่ได้ซื้อนะคะ มันเหลือหน่อยก็เลยบ่อยากใส่ของเจ้านาย เดี๋ยวเราสิบ่มีกินค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นตามด้วยมะขามเปียกค่ะ พี่น้อง มะขามเปียกใส่ส่ำนี้เพราะว่าอยากจะใส่บักนาวเพิ่มถ้ามันบ่เปรี้ยวนะคะ ที่ใส่มะขามเปียกลงไปเพราะว่าทำให้รสต้มยำของเราเนี่ยมันจะไม่เปรี้ยวโดดเหมือนมะนาวนะคะ พี่น้องสังเกตเบิ่งบักขามนี่นะคะ ถึงว่าสิเปรี้ยวขนาดใด แต่ความเปรี้ยวของมันก็ยังจะแบบว่าเปรี้ยวละมุนนะคะพี่น้อง เปรี้ยวละมุน เปรี้ยวอ่อนๆนะคะ แต่สำหรับบักนาวนี่สิแหลมเปี๊ยดเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอต้มให้น้ำสมุนไพรเขาออกกันค่ะพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดลิ้นดำหรือเห็ดฟางก็ได้ถ้ามีนะคะ หรือเห็ดนางฟ้าก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แต่เห็ดนางฟ้ามันจะเหนียวหน่อยนะคะ ให้ผู้เฒ่ากินเยอะบ่แนะนำนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ พี่น้องสบายย่ำใดจะใส่ปลา ปลานี่ตรงหลังสุด เพราะว่าหนึ่งคือมันสุกง่ายนะคะพี่น้อง ปลามันสุกง่าย เราก็เลยจะใส่ทีหลังสุดเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ 1ช้อนค่ะ ตามด้วยชูรส อย่าหาชูรส ว่าอย่าสับสนพี่น้อง ชูรสปกติใส่ขวด เพิ่นมาใส่กล่องมาสิ อย่าเราหาว่าซั่นเนี่ยค่ะ ชูรสใส่ลงไปประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ปลาลงไปเลย ไฟแห้งๆ สิละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ บางโตก็บ่สดเด้อพี่น้องนะคะ อันนี้เห็นจะๆ เลยค่ะ นะคะ รอให้น้ำเดือดจะคราวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ฟองจั่งซี้ค่ะพี่น้อง จะเฮ็ดให้น้ำซุปเฮาคาว น้ำปลาเฮาคาวนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันเดือดคักๆ ให้ปลาเฮาสุกอีหลีก่อนค่ะพี่น้อง ปลาทูนี่ค่ะพี่น้อง มันเป็นปลาทูที่เพิ่นแช่แข็งมาเนาะค่ะ ส่วนมากมันจะเนื้อมันสิแข็ง บ่แซ่บคือปลาทูแบบว่าสดๆ เลยนะคะ บ่ทันได้น็อกน้ำแข็ง จะสั่นแซ่บอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่เฮาจะหาปลาทูที่แบบว่ากำลังดิ้นขึ้นจากบ่อเลยเนี่ย มันเป็นไปบ่ได้ขึ้นจากทะเลนะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าซื้อแบบเอามาน็อกน้ำแข็งอะ แบบแข็งๆ ที่เขาขายตามห้างร้านนะคะ เนื้อปลามันจะแข็งไม่อร่อยค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนฟองออกค่ะ ค่ะ บีบให้มะเขือเทศแตกแนวนิดนึง มันจะมีความแซ่บความอหย่างนี้นะคะเลยค่ะ หลังจากนั้นชิมรสค่ะ พี่น้อง สวายาตัวอีกละสิ แซ่บอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บหอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ย่าสิใส่ผักชีกับใบเลื่อยลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผักชีจีนแล้วก็ผักชีฝรั่ง แล้วก็ตามด้วยพริกผงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ย่าสิใส่ส่ำนี้ก่อน เพราะว่ากินข้าวกันหลายคน ผู้คนกินเผ็ดบ่เผ็ดก็มีค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะใส่พอให้มีความหอม ต้มยำนี่ค่ะพี่น้อง ถ้าใส่พริกผงลงไปนี่ มันจะเพิ่มความหอมขึ้นมาได้ค่ะนะคะ ถ้าเฮาใส่แต่พริกสับหรือว่าพริกสดนี่ มันจะบ่มีความหอมเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ต้มยำปลาทูสดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังหอนๆ ควันหวนๆ นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวย่าสิยกออกจากเตาไปให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ต้มยำปลาทูสดค่ะ กำลังร้อนๆ ควันหวนๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บนะบ่ค่ะพี่น้อง ย่าใส่พริกป่นนะคะ แต่ว่าใส่ไม่เยอะค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคน เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่กินเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเวลาย่าสิกินย่าค่อยแบ่งใส่อีกต่างหากนะคะ ใส่เห็ดหลินดำลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีกับผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมนะคะ มะเขือเทศค่ะ ที่สำคัญเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามีหอมแดงนะคะ บุบๆ ใส่ลงไปด้วยจะทำให้ต้มยำเราแบบอร่อยมากๆ เลยนะคะพี่น้อง หรือว่าผู้ใดชอบแบบที่ย่าเคยต้มให้เบิ่งนะคะ ที่ใส่ใบกะเพรานะคะ อันนั้นก็แซ่บคือกันนะพี่น้อง เพราะว่ามันจะออกแบบร้อนแรงเลยล่ะค่ะ อันนี้คือต้มแบบสไตล์ไทยๆ นะคะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ต้มยำปลาทูสดค่ะ แซ่บๆ ฮ้อนๆ ค่ะ